ทุกคน มื้อนี้รู้สึกว่าอยากลองกินฟ้าทะลายโจร เพราะว่าเอาเบี้ยนำพี่สาวมาปลูกได้ 2 อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ สิลองกินสดครั้งแรก ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีรสชาติจั่งใด แต่เคยเห็นเขากินเขาว่ามันขมมาก ก็เลยคิดได้ว่า เออ เจ้าของมีแหนม สิมากินกับแหนม กับกระเทียม กับบักพริกสดนี่ล่ะ สิลองเบิ่งเด้อว่ามันสิกินยากกินซาปานใด มาเบิ่ง ครั้งแรกของพี่ เราต้องกินฟ้าทะลายโจรก่อนเนาะ เราสิได้ฮู้รสชาติมัน กินยากมาก ขมอีหลี ขมปิดปี ขมอีหลีคัก ขมค่ะขม ต้องหาวิธีกินแบบนี้ ต้องหาแนวกินกับกินแกล้ม ขม ขมไม่ไปไหน ขมอยู่ในคอ ขมอยู่ในปาก ขมอยู่ในลูกกระเดือก ขมมากขมไม้ แหนมก็แซ่บของแหนม ต้องฝืนกินให้มันได้ เขาว่ามันเป็นยา บ่ฮู้วิธีกินดอก ก็ไปศึกษามาแล้วกัน ผู้ใดสิดู เพราะว่า เขาว่ามันดีก็กิน แต่วิธีของเจ้าของกินคือกินวิธีนี้นะ กินให้มันง่ายต่อเจ้าของนะ เขาบอกว่าขมมากขมไม้ ขมอีหลีอีหลอ ขนาดเจ้าของเป็นคนกินขมเก่งแล้วเด้เนี่ย มันกินยากเด้อ สิบอกให้ แต่ว่าก็กินได้อะ